สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง forex นะครับว่า forex คืออะไร หลายคนที่เป็นมือใหม่หรือว่า เพิ่งเริ่มสนใจก็อาจสงสัยว่ามันคืออะไรแน่ มันใช่ตลาดหุ้นไหม มันคืออะไร ครับ forex นะครับ จริงๆแล้วก็คือ ตลาด แลกเปลี่ยนสกุลเงินนะครับ ซึ่ง มีการซื้อขายทั่วโลกนะครับ ที่ใดที่ มีการ ซื้อขายระหว่างประเทศก็จะมีการแลกเปลี่ยนเงินตรา ไม่ว่าจะเป็นตามสนามบินนะครับ เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเราก็ต้อง แลกเงินใช่ไหมครับ เป็นสกุลเงินอีกของประเทศหนึ่ง ก็ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนสกุลเงินกันเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งในอดีตนี้เขาจะทำการซื้อขายระหว่าง ธนาคารหรือสถาบันการเงินใหญ่ๆหรือคนที่ส่งออกเป็นมูลค่ามหาศาลนะครับ แต่ว่าเนื่องในปัจจุบันนี้ก็ เทคโนโลยีหรือว่าสิ่งต่างนั้นก็ก้าวหน้าทำให้เราเองที่เป็น รายย่อยนะครับ ก็ มีการได้เข้าถึงนะครับ ซึ่ง ตลาด forex นี้นะครับ ที่พูดถึงนี้เป็นการแลกเปลี่ยนสกุลเงินโดยที่ จริงๆแล้วเราจะไม่ได้ เราจะไม่ได้ตัวเงินนะครับ ตัวแบงก์ตัวดอลลาร์อะไรก็ตามแต่ แต่เราจะได้ เขาเรียกสัญญาครับ สัญญาซื้อขายณเวลานั้นก็คือ จะทำการซื้อหรือขาย ถ้าเราคาดการณ์ว่าค่าเงินหนึ่งมันจะแข็งค่าขึ้น เราก็ซื้อนะครับ หรือค่าเงินนั้นจะอ่อนลงเราก็ทำการขาย ซึ่งเราสามารถ ทำสามารถ ซื้อและขายได้นะครับ ในขณะเดียวกัน สามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง ซึ่งจะไม่เหมือนตลาดหุ้นนะครับ ซึ่งตลาดหุ้นนั้นเมื่อเราซื้อเรามีความเป็นเจ้าของ แต่ forex เราจะไม่เป็นเจ้าของนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะ อธิบายต่อๆไปนะครับ แล้วตลาด forex นี้ดียังไงนะครับ ก็เป็นตลาดที่ หนึ่งเลยก็คือใหญ่สุดในโลกนะครับ แล้วก็ มีมูลค่าการซื้อขายต่อวันมากกว่า สี่ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรืออาจจะมากกว่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็ ซึ่งเยอะมากมากกว่าตลาดหุ้น รวมกันซะอีกนะครับ แล้วก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ก็จะปิดวันเสาร์อาทิตย์ นะครับ แล้วก็เป็นตลาดที่มีสภาพคล่องสูงมาก แล้วก็ ไม่ไม่มีเจ้ามาปั่นได้นะครับ เหมือนอย่างหุ้นหรืออะไรก็ พวกที่เขาเป็นเจ้ามีเงินหนาเขาก็สามารถปั่นหุ้นให้มันขึ้นมันลงได้ แต่ forex ปั่นหมดตัวก็ไม่ขึ้นแน่นอนครับ อะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่ง ก็มีหลายปัจจัยที่ทำให้ราคาขึ้น สูงขึ้นหรือราคามันอ่อนตัวอ่อนตัวลงอ่อนค่าลงของค่าเงินนะ อาจจะ ทั้งเศรษฐกิจทั้งการเก็งกำไรหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดในโอกาสต่อไปนะครับ ก็ เป็นตลาดที่ น่าศึกษาเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูหน้าตาของมันสักหน่อยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของ กราฟนะครับ กราฟของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ในคู่เงินยูโรกับ ดอลลาร์นะครับ ก็จะเห็นว่า จะมีการอ้างอิงราคาหนึ่งกับอีกราคาหนึ่งนะครับ ก็ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ ให้เหมาะให้เห็นคร่าวๆว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ราคาก็จะมีการ มีอ่ามีลงมีขึ้นสลับกันไปนะครับ ซึ่ง เราสามารถทำกำไรได้ทั้ง ขณะที่มันราคามันลง หรือราคามันดีตัวขึ้นนะครับ ก็เป็น ตลาดที่ดีมากเลยนะครับครับ ขอบคุณครับ